สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินซั่วขนมเส้นเด้อค่ะ มีบักหอยเด้อค่ะพี่น้อง มันมองบ่ค่อยเห็นปานใดเด้อค่ะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายกินเด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้มากินตำขนมเส้นนำกันเด้อพี่น้อง เอาวางลงก่อนเด้อค่ะพี่น้อง มันสิเหี่ยแฮง ครับ บักหอยค่ะพี่น้อง บ่ออก ลืมเอาไม้มาแงะ มาเด้อค่ะพี่น้อง มากินนำกันนะคะพี่น้อง ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เด้อค่ะพี่น้อง มื้อนี้อากาศดีดีแฮง ฝนก็ตกเด้อค่ะพี่น้อง มื้อละบ่ คือกินเก่งแท้วะ หมดก่อนเลย พุ้นน่ะ ข้าวปุ้นเด้อค่ะพี่น้อง หมดถ้วยเลยพี่น้อง กินยำข้าวปุ้นบ่เผ็ดค่ะ นางน้อยกิน ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องสายกินทุกอย่างเลยนะคะ บ๊ายบายค่ะ ไปก่อนเด้อค่ะพี่น้อง